ไมแย่งบัลลังก์ทำไม
อะไรวะเนี่ย ขอเป็นอะไรที่ไม่ใช่ crewmate ได้ไหมครับ ทุกคน อะไรก็ได้ quest ห้องนี้อีกแล้วเหรอ คนไม่เคลียร์เลย เฮ้ย เซียนใช้ได้นะเราอะ พี่ได้เป็นกีตาร์แล้วเอ่อสอง
ผมยิงพี่กายถูกตัวพี่
เหรอ
ใช่ผมเป็น sheriff ผมยิงพี่กายถูกตัว
แล้วทำไมถึงยิงกายเลยอะ กายทำอะไร
กด Q รัวๆตอนไฟดับพี่แล้วพี่กายเดินผ่านมา
อุ้ยกดทันได้ไงวะเนี่ย
กูกดรัวตอนแรกจะกดใส่พี่โบเต้แต่พี่โบเต้หาย
ไม่ตอนพี่กดใส่พี่
Q
Q มันคือฆ่าหรือมันอะไร
Q คือฆ่าพี่ Q คือฆ่าเลย sheriff
จังหวะที่น้องพี่ยกปืนมาคือพี่ปักปืนไปทางซ้ายไงแล้วก็
อ๋อแล้วมันตัวพี่กาย
ใช่คือพี่หลบหลบดิจิตอลไปทีนึง
อุ้ยตายเลย
คือศิลปะการป้องกันตัวของพี่สุดยอดผมบอกให้
ยูยิสูยูยิสู
ตรงนี้ตรงไหนตรงไหน
โหวตไม่พีเลยพี่โหวตไม่พีเลย
เฮ้ยงั้นอ่ะมีใครเป็น sheriff ป่ะ
ผม
พี่เต้
ผมเคยมี skill การต่อสู้แบบว่ายูยิสูไงเพราะเป็น sheriff กับ sheriff สู้กัน
ยูยิสู
ใช่
คือ
กูด้วยกูกูเป็นกูเป็น sheriff
ผมยิงผมยิงพี่กาย
กูฝึกสำนักนินจิสุมา
พี่หาแค่คนเดียวพี่หาอีกแค่คนเดียว
นะใครใครอยากเล่นส้มยูสุได้นะ
ผมรู้อีกคนหนึ่งผมรู้อีกคนหนึ่ง
ใครไอ้ก้าใคร
พี่เจมส์พี่เจมส์จัดไปเลยพี่
ไอเจมส์เล่นส้มยูสุเหรอเจมส์
ไม่ใช่พี่เจมส์ถ้าพี่เจมส์กูตายตั้งแต่ในห้องจรวดแล้ว
พี่เจมส์เป็น
ไม่ไม่พี่เจมส์
เจมส์ใส่หมวกพี่อู๊ด
หมวกพี่อู๊ดเลยนะเว้ย
น้อง
ยังไงก็เป็นหมวกพี่อู๊ดอะ
ถ้าเจมส์มาบอกว่ามันเป็นอะมันไม่ได้เป็นมันมันเป็น
ได้มันก็
impostor
แล้ว
คือมาเพื่อเป็นอยู่แล้วกูใส่หมวกเนี้ยบอกเลย
งั้นโหวตให้มันจบๆไปเลยแล้วผมพี่
ไอเอฟเป็น
พี่เอส
ไม่ใช่เอฟ
พี่กายไม่ต้องตกใจไปผมเซียน
แกนมีสกูแกนมีสกู
ใช่หรอ
โดน
ใช่ใช่
สุ่มที่หายเลยสุ่มโดนเฉย
คือถ้าสุ่มผิดก็ฆ่าตัวตาย
โอ้คนมันซวยกายเนี่ย
กูเล่นลำบากเลยอะกายไปก่อนอะ
ผมจะยิงผมจะยิงพี่โบเต้แต่พี่โบเต้หายแล้วผมกด Q รัวๆพี่กายดันเดินผ่านมาแค่นั้นเอง
คือพี่ไม่ได้หายอย่างที่พี่บอกยูยิสู
กูบอกกูนินจิสุกูนินจิสุ
เราหายแค่คนเดียววัด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
ผม skip พี่เจมส์ผม skip ผม
น้องพีไม่ต้องเลย
มีสแกนมีสแกน
โคตรตุยเลยต้องพีเนี่ย
ผม skip จริงพี่ถามไม่
กูมีสแกน
กูไม่เชื่อ
เอ้าจุ๊บ เดี๋ยว อะไรวะ
แม่งเอ้ย
ไอเจมเป็นจริงเหรอเนี่ย
คือโคตรโคตรเหี้ยทำไมพี่เต้พี่เต้ผมถามจริงพี่ไปหลบน้องพีมันทำไมแม่งมันฆ่าตัวตายแล้วเนี่ย
ไม่หลบไม่ได้หลบพี่สู้แบบตำแหน่งมันได้
ลองเชื่อกล้าดิกล้าแม่งเสีย
ไม่ไม่กูไม่อยากกายรอนานไง
คือกำหมัดกำหมัดที่ผ่านเลยผมผมพูดว่าใช่ผมต้องให้อภัยพี่เต้เกี่ยวนี้
กูด้วยเนี่ยกูก็กำหมัดมันก็เด็ดเที่ยเลยเนี่ย